สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกับน้องพัดในรายการบ้านเชียงใหม่ Channel นะคะ วันนี้นะคะน้องพัดเนี่ยมีข่าวดีจะมาบอกอ่าและก่อนจะไปฟังข่าวดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องพัดด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะน้องพัดอยู่ที่โครงการ The Urbana หก อ่าพิกัดเส้นสันกำแพงสายเก่านะคะ หน้าโครงการนะคะจะมีเซเว่นและแถวนี้เนี่ยร้านอาหารเนี่ยเพียบเลย นี่จะเป็นรูปบ้านตัวอย่างนะคะ แต่ที่ทางโครงการขายเนี่ยจะเป็นบ้านป่า เนื้อที่นะคะจะอยู่ที่ สี่สิบเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตรนะคะ มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สามารถจอดรถได้ สอง คันด้วยกันเลยนะคะ บ้านนะคะตอนนี้เหลือเพียง สอง หลังสุดท้ายแล้ว และข่าวดีนะคะที่น้องพัดบอกไว้ตอนต้นคลิปเนี่ย ลูกค้านะคะที่เคยติดบูโรกู้บ้านไม่ผ่านรายได้ไม่ชัดเจนนะคะ น้องพัดสามารถช่วยให้ลูกค้าเนี่ยซื้อบ้านได้นะคะ กับบริษัทผ่อนตรง ซึ่งปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้านะคะที่เคยติดบูโร แล้วก็รายได้ไม่ชัดเจน แต่อยากจะซื้อบ้านในเชียงใหม่นะคะ สามารถปรึกษาน้องพัดได้เลยค่ะ พัดและทีมงานนะคะ ก็จะช่วยลูกค้าเนี่ยแก้ไขปัญหา หาบ้านที่ถูกใจลูกค้า แล้วก็ช่วยให้ลูกค้าซื้อบ้านได้สำเร็จนะคะ ไม่เช็คเครดิตบูโรนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าเนี่ยมีรายได้มีกำลังที่จะผ่อนบ้านนะคะ ทางเราเนี่ยจะช่วยลูกค้าเต็มที่เลยค่ะ และสำหรับเจ้าของกิจการนะคะ พ่อค้าแม่ค้าขายของออนไลน์ หรือว่ามีหน้าร้านเนี่ยที่อยากจะกู้แบงก์น้องพัดก็พร้อมที่จะช่วยให้คำปรึกษาและแนะนำนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะซื้อบ้าน พร้อมดันสินเชื่อให้ลูกค้านะคะ ซื้อบ้านได้สำเร็จ และสำหรับโปรโมชั่นโครงการบ้านดิเออร์บาน่านะคะ ฟรีโอนนะคะ ฟรีมิเตอร์น้ำไฟ ฟรีค่าส่วนกลางหนึ่งปีด้วยกันนะคะ ฟิตเนสและสระว่ายน้ำเนี่ยสามารถเล่นได้เลย และในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะคะ สังเกตว่าจะไม่มีเนาะลูกค้าเนี่ยสามารถติดต่อช่างของโครงการเนี่ยค่าใช้จ่ายน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นะคะอ่าแล้วก็ลูกค้าสามารถดีไซน์เองได้เลย ในส่วนของโรงจอดรถนะคะ ลูกค้าก็สามารถติดต่อช่างของโครงการได้อีกนะคะค่าใช้จ่ายน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาทค่ะ ค่ะ แล้วเรทราคาบ้านผ่อนตรงหลังนี้นะคะ จะอยู่ที่ สามล้านสี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ ดาว หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะอยู่ที่ สองแสนเก้ พันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะแบ่งจ่ายได้สองงวดด้วยกันเลย ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพันสามสิบ บาท ดอกเบี้ยเนี่ยเป็นดอกเบี้ยคงที่นะคะ อยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลดต้นลดดอกเลยค่ะ และหลังจากที่วางดาวครบแล้วนะคะ รอดำเนินการทำเรื่องอนุมัติภายใน สามสิบ วันนะคะ แบงก์อนุมัตินะคะ แล้วก็ทางบริษัทเนี่ยจะส่งมอบบ้านให้ลูกค้านะคะ แค่นี้เองง่ายใช่ไหมคะ ถ้าสนใจนะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า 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 แปด สี่ สอง แปด เก้า หรือจะทักมาที่เพจ Property ดีๆเชียงใหม่ก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้น้องพัดลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ